ครับขณะนี้ก็ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีหาดใหญ่นะครับ ฝึก การเสริมสร้าง ความมีวินัยนะกับนักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อ เตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียนนะครับ
ว่าร้องอีกแล้ว นิดเดียวร้องง่ายจังนะ เนี่ย รำคาญเนี่ย รำคาญแล้วนะเดิน ไป ไปไกลๆไปป่าไปเรื่อยๆไป นิ่งไว้นิ่งไว้ ดี เอาคุยอีกแล้วคุยอีกแล้วเดี๋ยว
ไปแถว ขวา 1 2
มีเวลาครับ ชั่วโมง เท่าไหร่30 30 37 นาที พอไหมครับ พอ นะครับบ่ายโมง ผมเป่าปี๊ด ก่อนบ่ายโมงเนี่ยนะครับทุกคนมีเวลารู้เวลาอยู่แล้วก่อนบ่ายโมงเนี่ยทุกคนต้องมาคอยบริเวณที่จะรวมตรงนี้ พอบ่ายโมงผมเป่าปี๊ดเสร็จปุ๊บ ทุกคนต้องวิ่งมารวมให้พร้อมอย่างกันแค่นั้นเอง นะครับไม่ใช่ว่าแม่งจะบ่ายโมงนั่นขี้กันดีกว่าทันยังไงก็ทันกู วิ่งเร็วอยู่แล้ว นะเป่านกหวีดปุ๊บคุณก็บิดที่รักคุณวิ่งมาเลยนะครับไม่ต้อง ยอด ในแถว นับทั้งแถวนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
23 25 26
7
28 9
30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 46 47 48
ยอด48นายนะครับหวังว่า คงจะไม่มีแมวโดนแมวกินระหว่างรับประทานอาหารนะครับ ไม่ใช่ว่าตอนบ่ายมาแม่งมี27มี47หายไปคนหนึ่งนะแมวกินไปแล้วตอนกินข้าว
นิ่งๆ
นะครับ ตอนบ่ายหวังว่าจะครบ นะครับ48คน ดังนี้ นะทราบ นะครับล่าเลิกแถวเหมือนเดิมตบเท้าเราเฮ่ดังๆเราวิ่งไปพักกันเร็วทราบ ไปแถวแถว เลิกแถว ไปเลยไป
เลยวิ่งไปเลย
8 7เอาวิ่งกลับมาครับแถว
7 8เอาเข้าแถวเข้าทางสองแถวเหมือนเมื่อกี้ เอาหัวเราะชอบ
ชอบสนุกสนุก ชอบวิ่งชอบวิ่ง
ชอบ
วิ่งไป
สองแถว
มีเสียงคุย
สองแถวเร็ว
ใจไม่ขึ้นข้างหน้ามีเสียงคุยอีก
เสียชื่อหมดเลย
ติดคนก็พอดีนั่งกอดคอสบายกว่า เอา เห็นการลงหายเองก็กอดไม่ทำเอา ดูอยู่นานนี่ครูก็ไม่ทำเลยปล่อย
ถ้าตรงยืนอ้าเป็นหมาร่อนได้เลยดิ
ถ้าตรงมือยังไง นิ้วทั้งห้าเรียงที่พิการนิ้วกลางแต่ที่ข้างขาตัวเองแบกข้อศอกขึ้น ครูเขาฝึกเห็นนั่งสบายดูผู้ชายเอา จะยิงเอา ต้องก้มหาอะไรก้มหาอะไร
หาเศษตังค์เดี๋ยวจะไปตั้งให้
เอา ท่าตรงท่าตรงดู
ลบมาแปะตั้ง
เอา ตรงไว้นิ่ง ลองดูไหม ลองดูท่าหันก่อนนี่เหมือนนักเรียนผู้ชายไม่เสียงแล้ว ถ้าไม่ดังไม่เลิกผู้ชายพักไปแล้ว
เสียงดังไว้ก่อนกูก่อน
ขวา อัน
1 2
มือไม่แกว่งมือแต่ที่ข้างขาตลอด
ว้ายตายแล้ว หันไปนางรำมือแกว่งไปทั่วเลย
มือไม่แกว่ง
เสียงดัง
ขวา
หน้าแดงแดงไม่ออก
อัน
1 2
มือยังแกว่งอีก อย่าก้มหน้าหันแล้วนิ่ง ซ้าย อัน
1 2
แม่บางคนก็ไม่นับไอ้ที่นับก็นับกันจริงๆไอ้ที่ไม่นับก็มี ซ้ายอัน
1 2
บางคนไม่พอใจไม่พอใจก็ไม่เลิก ยังไม่ถึงเวลาแต่ผู้ชายมันทำดีเลยให้เลิก เอาจริง พออาจารย์ก็บอกมาแล้วว่าถ้าฝึกไม่ดีก็ไม่ต้องเลิกให้ ฉะนั้นต้องร่วมใจกันนับว่าเสียงดัง ท่าตรงท่าตรงอยู่ขยุกขยิกทำไม ให้แก้ตัว ซ้ายหันสองครั้ง ขวาหันสองครั้งถ้าไม่ดังไม่เลิกฝึกจนถึงเที่ยงทุกคนทราบ
ทราบ
แค่นี้ทุกคนทราบ
ทราบ
ขวา อัน
หนึ่งสอง
ขวา อัน
หนึ่งสอง
ถ้าหันมือยังแกว่ง ให้เหลืออีกสองเที่ยวนะซ้ายหันนะถ้าไม่ดังก็แน่นอนนะฝึกต่อ ไป อัน
หนึ่งสอง
ไป อัน
หนึ่งสอง
ครั้งสุดท้าย สั่งพักแขนใช่ไหมครูชาครับตบเท้าถ้าเฮไม่ดังแล้วก็เที่ยวเดินเอื่อยๆอยู่กลับมาฝึกใหม่ รู้สึกว่าจะบ่อยนะท่าตรง ถ้าคุณสั่งพักแขนตบเท้าเฮเสียงดังๆแล้ววิ่งให้หายไปเรื่อยๆถ้าเดินฝึกใหม่ทุกคนทราบ
ทราบ
ทุกคนทราบ
ทราบ
ฟัง พักแถว วิ่งไม่ได้
ไอ้คนที่ใช้แรงเที่ยวหัวไหล่ไปเนี่ย มันจะทำให้เซ นะครับเพราะตอนนั้นตัวแล้วจะแหกตัวด้วยเพราะใช้หัวไหล่ไปมันเซเขาไม่มันเซ นะครับมันจะเซเลยครูสังเกตได้เลยครับครูอะไรก่อนพอนักเรียนมายั้งตัวมันจะเซ ดังนั้นนะครับอย่างเที่ยว ได้แล้วก่อนแล้วก็ สวยสวยสวยนะครับมีแค่บางคนเนี่ยนั่นเองนะครับที่ยังเซอยู่นะตรงยังไงนะตรง นะครับ มีบางคนนั่นเองนะครับที่หันและยังเซอยู่ ผมขอดูอีกสองรอบ อีกสองเที่ยว ถ้าดีนั่งพักเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องท่าต่อไปแต่ถ้าไม่ดีหันอยู่อย่างนั้นแหละ ทราบ ในแถวกลับหลัง อัน หนึ่ง กลับหลัง นั่งเลย เอาท่าอะไรดี
ไอ้ขวาซ้ายไม่ต้อง
นะครับเนี่ยสำหรับท่าทางทหารเนี่ยวันนี้เราท่าตรงอย่านั่งเท้าคาง นะครับเราได้ท่าอะไรไปบ้าง ท่าตรง ท่าพัก ท่าพักตามระเบียบ เหมือนที่เราเห็นในทีวีเราสวยงามอย่างนั้นได้นะครับนักเรียนต้องใจ นะครับ อยากให้เพื่อนที่เราอย่างเงี้ยให้เพื่อนเป็นตัวอย่าง ว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะได้เราทำได้ เราไม่ใช่แค่คนที่ นะครับไม่ใช่ว่าแค่สั่งมาฝึกหันไปวันๆเพื่อให้ผ่านกิจกรรม นะครับฉะนั้นอย่างน้อยผมมาแล้วเนี่ย ระเบียบวินัยความตั้งใจเนี่ยให้มันเหมือนคาบติดตัวผมกลับไป นะครับไม่ใช่ว่าผมมาคุณฝึกผ่านไปก็เท่านั้นนะครับซึ่งผมยอมไม่ได้เราทำได้ เราหลับอย่างนิ่งเลย ใช่ไหมนั่งหลับบางทีนั่งหลับในห้องเรียนอาจารย์ก็จับไม่ได้เลยครับ นะฉะนั้น ความนิ่งมันสิ่งสำคัญที่สุด บางครั้งในสงคราม เราไม่ต้องรบด้วยซ้ำ แค่เรานิ่งไว้